สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้พบกับไฮโซบ้านนาเนาะ ปะไปเลาะ มื้อนี้ไฮโซมาในแบบเรียบร้อยเด้อจ้า สีเสื้อบานเย็นเข้ากับบรรยากาศทุ่งนาหลังบ้านจ้า มุมเก่ามุมเดิมคือเก่าจ้า บ่ได้ไปไสจ้า มื้อนี้กับเมนูซั่วข้าวปุ้นจ้าพี่น้อง เบิ่งสีพริก น่ากินบ่ล่ะ ผักส่ำนี้แหละ มีบักแตง มีมะระ มี อันนี้เขาเอิ้นผักหยังวะ ถั่วพูเนาะ แล้วก็มีไก่โตหนึ่ง นึ่งไก่ ต้มไก่ไว้เพีย ขอฉีกไก่ก่อนเด้อจ้าพี่น้อง ซิมน้ำจิ้ม แจ่วส้ม แซ่บ มันกับหมูนำ หิวพี่น้อง ขออนุญาตกินก่อนเด้อ ข้าวปุ้นเฮา แซ่บแซ่บแซ่บนำกันจ้า บ่เว้าหยังหลาย แซ่บแซ่บ ฉีกไก่ไปอีกเฮา ต้มไก่ ต้มไก่นัวๆ ยำข้าวปุ้น ยำข้าวปุ้น มาเด้อจ้าพี่น้อง มากินยำข้าวปุ้นนำกัน แกมผักไป ฉีกไก่เป็นโตพี่น้อง มื้อนี้ไฮโซกินไก่เป็นโตเลยจ้า ต่อจ้าพี่น้อง ต่อ ต่อ กำลังแซ่บ ความแซ่บบ่ปรานีไผมื้อนี้ สีพริก กินพริก กินเผ็ดบ่ เนี่ย แซ่บบ่พี่น้อง จัดเข้าไปจ้า คำใหญ่ๆ บักพริก เผ็ดคักเผ็ดแน่มื้อนี้ บรรยากาศก็ดีพี่น้อง แดด แซ่บคัก จัดไปมีแคบหมูนำ จิ้มน้ำมัน ต้มไก่พี่น้อง จัดไก่ใส่ข้าวปุ้น แซ่บๆ บ่เว้าหลายมื้อนี้แซ่บหลายพี่น้อง มาละ อุ้ยต้มไก่แซ่บๆ แจ่วส้ม นี่ก็ข้าวปุ้น จั่งได้สิกินเบิดเนาะมื้อนี้เนาะ มาเด้อมากินนำกันพี่น้อง ครับ จ้ะ คือนัวแท้ แซ่บ แซ่บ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  กินไก่เป็นโตเด้พี่น้องมื้อนี้ ฉีกไก่ใส่ แจ่วส้ม ครับ บรรยากาศกำลังตะเว็นจะตกดินพี่น้อง ส่ำเก่าเวลาเก่า กินข้าวแลง มื้อนี้แต่งตัวหวานๆนะจ๊ะพี่น้อง เป็นสาวเรียบร้อยมื้อนี้ อันนี้ชุดคุณแม่จ้ะชุดคุณแม่ คุณแม่ให้ยืมชุดมาใส่ ต้มไก่แซ่บๆ จัดข้าวปุ้นไปอีก แซ่บแห้ง จังได้สิเบิดเนาะบัดนี้เนาะ จ้ามากินน้ำจานน้ำกันจ้า โอ้ยพี่น้องกำลังแซ่บมาเด้อจ้าข้าวปุ้นนำกัน จัดเข้าไปเลยเฮา ไก่ ต้มคุกเข่า ไก่หลายหลายพี่น้องต้มคุกเข่า มาเด้อจ้า ต้มไก่แซ่บๆ คุกเข่าเรียบร้อย ซั่วข้าวปุ้น กินจำนี่ล่ะมื้อนี้น่ะจ้า กินจนอิ่มฮอดเช้าพู้นล่ะ แซ่บคัก สีกไก่อีกสักตอนกัน แซ่บแห้งไก่ แซ่บมาก พี่น้อง ไฮโซก็อิ่มแล้วเนาะ ไก่โตหนึ่ง ข้าวปุ้นประมาณ 10 หัวนะพี่น้อง โอ้ มื้อนี้พี่น้อง ไฮโซก็สิขอโตไปแล้ว ขอบคุณหลายๆ จ้ะพี่น้องที่เข้ามารับชมช่องปะไปเลาะไฮโซบ้านนาเนาะ ขอบคุณสำหรับทุกคอมเมนต์ ทุกกดไลค์ ทุกกำลังใจ แล้วก็กดแชร์เนาะ อย่าลืมช่องน้อยๆ ของปะไปเลาะนำเด้อจ้า เป็นกำลังใจให้ไฮโซสาวเฮ็ดคลิปม่วนๆ ได้มีคลิปกันเบิ่งทุกมื้อทุกวันเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้ะพี่น้อง ผู้หญิงตัวเล็กๆ สิกินหยังหลายแม่นบ่ กินพอหอมปากหอมคอเนาะ ไก่โตหนึ่งนี่ล่ะ แม่นบ่จ้ะพี่น้อง บรรยากาศก็สิตกแลงตกเย็นแล้ว ขออนุญาตลาโตไปเป็นแม่ศรีเรือนก่อนจ้า เฮ็ดเวียกบ้านเวียกเฮือนก่อนจ้า มื้อนี้ขอโตไปแล้วจ้า ขอบคุณหลายๆ จ้า พี่น้องอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ในเพจปะไปเลาะ ใน YouTube Facebook เป็นกำลังใจให้ไฮโซสาวเฮ็ดคลิปม่วนๆ อย่างต่อเนื่อง และกะเฮ็ดคลิปแบบสนุกสนาน คลายเครียดให้พี่น้องมาเบิ่ง เว้านัวหัวม่วนเนาะ กินนั่นกินนี่ เลาะนั่นเลาะนี่เนาะ จั่งใดพี่น้อง ผู้ใดมักกะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ อย่าลืมเด้อ ในเพจปะไปเลาะ YouTube Facebook สำหรับมื้อนี้ไฮโซขอตัวไปแล้วจ้า สวัสดีจ้า บ๊ายบาย